จากหลวงปู่ อ่าแวะ คุณพุทธก็ก็จะแวะ อ่านมัสการเนาะเขาเรียกว่าอะไรไหว้ ขอพรอะไรต่างๆนะคะ มานิดเดียวประมาณสักสิบเมตร ก็จะถึงจุด จุดเด่นจุดไฮไลท์ หัวที่หนึ่งแล้ว อ๋อ นี่ไง นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่คะ อันนี้ก็จะเป็น นี่คือหัวที่หนึ่งเลยไหม อ๋อ อันนี้ก็เหมือนนะ อันนี้ก็จะเป็นก็ก็ก็เป็นหัวนะคะ จุดหนึ่งเหมือนกัน
ก็มึงมึงอารมณ์ไหนวะที่มึงไปเขียน
นี่ค่ะ ถึงแล้ว
อืม
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ ก็จะเจอแล้วจุดไฮไลท์ของเราหัวที่หนึ่ง อ้อยอ้อย รอคิวถ่ายรูปนะคะ หัวที่หนึ่ง ฝั่งนู้นจะเห็นชัดที่สุด เดี๋ยวเราจะเดินไป เดี๋ยวถ่ายวิดีโอรอไว้ก่อน เดี๋ยวไปเล็กแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขออ่ามุมนี้แหละ อันนี้พอก่อนนะคะ คนรอ